เจอ พอดี รถไฟ ของโรงปูน TPI ค่ะ ตะกี้นี้กำลังถอยเลยถ่ายทำไม่ทัน อันนี้ก็เครื่องยังติดอยู่ไม่รู้จะทำอะไรกัน แล้วไอ้รถไฟนี่กำลังจะขนอันนี้กันเพื่ออะไรคะ
วันนี้เป็น TPI
TPI เขากำลังทำอะไรกัน
TPI นี่ขน ไปอุดรหรือไปไหนไม่รู้เนี่ย
อ๋ออันนี้คือรถขนสินค้าเหรอ
ปูน สินค้า
อ๋อรถ
วิ่งทางรถไฟก็เหมือนเหมาทางวิ่งอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนกับว่าใช้ทางเพื่อที่จะขนปูนเนาะขออนุญาตค่ะ
ปูน ครับ
<laughs> ชื่ออะไรนะคะ
เออชื่อคมสังคม
ชื่อสังคม
ครับสังคมทำพิเศษ
สังคมธรรมวิเศษ
ครับ
ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ไอ้อยู่มวกเหล็กครับบำรุงทางมวกเหล็กครับ
อยู่บำรุงทางมวกเหล็กก็คือบำรุงทางรถไฟนี่แหละ
ครับ
อ๋อ
โรงงานเลย
ก็เห็นรถไฟเขากำลัง ถอยหลังพอดีเลย
ครับ
แล้วคราวนี้ไม่เคยเห็นการสับรางการขนส่งการอะไรของเขาสักที
อ๋อการขนส่งเนี่ยเขาส่ง
เคยเห็นอีกทีก็นู่นอยู่ทุ่งนาบ้านพ่อที่ทางเขาออกไปสัตหีบอ่ะ
ที่ ครับผม
แล้วก็เห็นแต่เขาไกลๆอันนี้ก็แบบโอ้ยทางมันยังสวยอยู่
นี่โรงงานเขาอยู่นี่โรงงาน TPI เขาอยู่นี่
เขาก็จะขนปูนออกมาจากโรงงานแล้วก็จะมาใช้รางตรงนี้เลยใช่ไหมคะเขาลากออกมาจากโรงงานเนาะ
ครับไม่ใช่ราง ครับไปใต้มั่งไปอุดรไปกรุงเทพมั่งไปส่ง สินค้า
แต่เห็นบอกสถานไอ TPI เขาจะมีหัวรถจักร
ครับ
เพื่อที่จะให้การรถไฟเนาะใช้เนาะ
ครับครับ
แล้วก็เพื่อ
เขารู้จักเขาเอง
ใช่ใช่ใช่มีหัวรถจักรของเขาเองเท่าไหร่นะ18หัวอ่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมมีหัวรถจักร18หัวบริษัท TPI ซื้อเลยแล้วก็ใช้ ร่วมกันกับรางรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยเนาะ
ครับครับ เดี๋ยวค่าขนส่งมาให้
โอเค ใช่เสียค่าขนส่งเสียค่าบำรุงในการใช้ทางเนาะ
ครับ ครับ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ใจทำ
หมายความว่ายังไง
เพราะว่าไอ้รางเนี่ยท่านเนี่ยเขาจะเลิกมั้ง
หมายความว่าไอ้รางที่เราเห็นอยู่อันนี้คือรางเก่าแล้วก็อุโมงค์คืออุโมงค์ที่
เนี่ยเขาจะไปทำรางคู่มาตามนู่นแหละ
ฮะ
หินรับไปนู่นหรอทุไปมกเหล็กนะเพราะ
แล้วรถไฟความเร็วสูงไม่วิ่งผ่านตรงนี้เหรอ
มันขนานกันไปแหละ
คู่ขนานเส้นนี้เหรอ
ตอนนี้เขากำลังเจาะอุโมงค์อยู่ผาเสด็จ
เจาะอุโมงค์อยู่ตรงผาเสด็จ
ครับ
ก็คือให้รถไฟความเร็วสูงวิ่งทะลุอุโมงค์ไปเลย
ครับอุโมงค์แล้วก็ขึ้น
อ๋อจำได้ว่าเส้น
ขนานไปกับไอ้รางคู่ขนานไปกับรางคู่ก็รางพวกรางสร้างอยู่เขาเจาะอุโมงค์อยู่
คือเรื่องของเรื่องจำได้ว่าเคยนั่งรถไฟจากเนี่ยไปปากช่อง
นี่ ครับ
แล้วเพื่อนเนี่ยชวนให้ดูก็คือ เส้นทางรถไฟเนี่ยมันจะสามารถเห็นท้ายรถไฟเนาะ
ครับ
จะเห็นมองเห็นท้ายรถไฟเป็นโค้งๆเหมือนกับอยู่กลางเขื่อนป่าสักเลย
ครับ ไอ้ เนี่ยตรงสะพานมวกเหล็กเนี่ยขึ้นเป็นสะพานเลยนะเขายกสูง
อ่า
แล้วรางใหม่เขายกสูง
อยู่ ใช่ใช่ไอ้ตรงยกสูงที่อยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะไอ้กลางทุ่งที่แบบมองเห็นไกลๆแบบสูงๆสง่าอยู่
ครับ
จากอำเภอมวกเหล็กทะลุไปถึงปากช่องเนาะ
ครับ
อันนั้นก็คือรางรถไฟความเร็วสูง
มันมีเนี่ยที่มวกเหล็กเนี่ยอุโมงค์ที่ยาวที่สุด5 กิโลมั้ง
5 กิโลมวกเหล็กกันนะ
ครับประมาณ5 กิโล
เส้นไหนเส้นไหน
เนี่ย
ช่วงไหน
กำลังก็สร้างอยู่นะฮะ
กำลังทะลุอุโมงค์กันอยู่
ครับครับตอนนี้เขาสร้างอุโมงค์ก็สร้างเสร็จแล้วมั้งกำลังตกแต่งอะไรไม่รู้ทาง
อ๋อคืออุโมงค์เนี่ยทะลุแล้วแต่กำลังตกแต่งเนาะกำลังตกแต่งระหว่างผาเสด็จไปถึง
โน่นจากมากระเบาถึงมวกเหล็ก
ถึงมาบกระเบาถึงมวกเหล็กใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยอุโมงค์ยังไงมันไปทะลุมาบกระเบา
มันจะเป็นทะลุเขาบางทีมันก็โผล่ออกมาก็ขุดต่อไปอีก
อ๋อเหมือนเขามันเป็นระยะระยะเราก็เลยต้องทะลุเขาระหว่างหิน
มากระ
ผาเสด็จ
มากระเบา
แล้วก็หินดาดนี่เนาะหินดาด
อันนี้หินลับ
เอออันนี้หินลับ แล้วก็มาบกระเบาเนาะจะมีเขาสามลูกป่ะ
มวกเหล็กมากระเบาเอมากระเบาผาทะเด็ดแล้วก็ไอ้ผาทะเด็ดหินลับแล้วก็หินลับมวกเหล็ก
สรุปแล้วมีเขากี่ลูก เขากี่ลูกเขากี่ลูกมีกี่อุโมงค์ที่มุดที่ต้องมุดเขารถไฟความเร็วสูงต้องมุดเขาทั้งหมดกี่ลูก
มันมาโผล่นี่แน่
สรุปแล้วจำได้ป่ะ5 กิโล
โอ้ก็ต้องประมาณ5 กิโล
เออประมาณสัก5 กิโลเนี่ยถ้าคันทางรถไฟธรรมดามันจะเห็นหางเนาะ
ครับ
นั่งอยู่หัวขบวนมองเห็นหางขบวน
ครับ
เออแล้วมันสวยเหมือนกับอยู่กลางป่าสัก
โค้ง
เออใช่ใช่มันโค้งมันโค้งมันจะเห็นท้าย
หัวท้าย
โอเค
ท้ายได้เลย
ใช่ถ่ายรูปสวยเออใช่นั่งอยู่หัวขบวนถ่ายรูปหางขบวนได้เลยเออใช่ใช่ใช่มันเหมือนอยู่กลางเขื่อนป่าสักใช่ใช่เดี๋ยวอยู่ในอุโมงค์เดี๋ยวได้ขึ้นพอรถไฟความเร็วสูงเข้าใจละเข้าใจละสถานีมาบกระเบาก็มีเขาแล้วเพื่อที่จะเจาะอุโมงค์ทะลุเขาใต้มา
กลับมา
แล้วก็สถานีผาเสด็จก็มีเขาแล้วก็เจาะอุโมงค์ใต้เขาเพื่อทะลุมา แล้วก็มาโผล่ตรงหินลับคือสถานีตรงนี้
นี่เจาะ
สถานีหินลับนะคะ แล้วก็ทะลุไปสถานีมวกเหล็กนะก็คือทะลุไปด้านหน้านู้นต่อไปก็คือสถานีมวกเหล็ก ก็เลยจากนี้ไปตรงนี้มีเขามีอุโมงค์อีกไหม
มีอุโมงค์ข้างหน้า
อุโมงค์หินเนาะ
หิน
อ๋ออุโมงค์หินมีอีก ก็คือเขาลูกนี้แหละ เขาลูกที่มองเห็นข้างหน้านี่แหละ ก็คือเจาะอุโมงค์แล้วก็ทะลุไปมวกเหล็กได้ โอเคโอเค
ขึ้นสะพานสูงเลยบัด
โอเค
ทะลุไปแล้วก็ขึ้นสะพาน
อ๋อพอหลุดจากตรงนี้แล้วขึ้นสะพานสูงเลย
อ๋อสะพานลอย
ว้า
สถานีใหม่มีสถานี
ทั้งมุดเขาทั้งเหินฟ้าเลยเนาะ
ใช่
รถไฟความเร็วสูง
อันนี้มันเป็นรางคู่ก่อนนะอันนี้เป็นรางคู่ก่อนที่พูดนะ
โอเค อ๋อที่พูดนี่คือรางคู่ที่มุดอุโมงค์นะ
ครับมุดทั้งคู่แหละแต่
แล้วความเร็วสูง
มันก็ขนาน
ความเร็วสูงก็อยู่ด้วยกัน
เริ่มทำเพิ่งเริ่มทำ
ก็อยู่ด้วยกัน
ใช่อยู่ด้วยกัน
โอเคโอเคค่ะ จะได้รู้ว่าสระบุรีมันมีอะไรบ้าง โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแล้วคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยคือคนที่เป็นฝ่ายบำรุงทางของการรถไฟ
ครับ
โอเค